สีแดง เข้าที่ ระวัง
มาแล้วปล่อยมาแล้วสีแดงสีขาวสีแดงสีแดงควบจีมาเลยนะครับหน้าตั้งมาเลยสีน้ำเงินสีน้ำเงินแซงสีขาวได้หรือไม่แซงสีขาวได้หรือไม่เอาละครับเข้าเส้นชัยสีแดง รายการต่อไปเป็นรายการ110 80 เมตรวิ่ง80 เมตรป .4 ป .6 ห ญิง ชิงชนะเลิศ
เข้าเส้นชัยไปแล้วครับ ที่หนึ่งสีแดง ที่สองสีน้ำเงิน ที่สามสีขาว ลูกที่หนึ่ง สีแดง ลูกที่สองสีน้ำเงิน ลูกที่สามสีขาว เข้าที่ ระวัง
ปล่อยมาแล้วเสียงนกหวีดว่ายังไงสีขาวสีขาวกับสีแดงเอาละครับใครจะแซงใครใครจะแซงใครทันหรือไม่ทันครับสีขาวทันหรือไม่ทันครับมา เข้าเส้นชัยไปแล้ว